ผลมวยโลก ศึกล้มแชมป์ในรุ่นฟลายเวท แบม เจสซี่ โรดริเกซ เอาชนะ TKO ซันนี่ เอ็ดเวิร์ดในยกที่ 10 ทำให้แบม เจสซี่ โรดริเกซคว้าเข็มขัดรุ่นฟลายเวทของ IBF มาครองอีกเส้น และทางแบมก็เป็นแชมป์โลกของ WBO อยู่ด้วยนั่นเองสำหรับรูปเกมการชก เริ่มเกมยกแรก เป็นทางแบมที่ยิงหมัดซ้ายได้ดีกว่า แต่ทางเอ็ดเวิร์ดก็โต้ตอบได้ในช่วงท้ายยกเข้ายกที่ 2 ก็ยังเป็นแบมที่คุมเกมการชกไว้ได้ จนทำให้ทางเอ็ดเวิร์ดเกิดอาการตาบวมใต้ตาซ้ายเลยทีเดียว ยกที่ 3 เอ็ดเวิร์ดหันไปโจมตีลำตัวของแบม ทั้งคู่ยังคงปะทะกันในระยะประชิด ยกที่ 4 เอ็ดเวิร์ดเริ่มทำงานได้ดี ยิงหมัดสวยๆใส่ทางแบมต่อเนื่อง ในยกนี้เขาโจมตีทั้งบนและล่างใส่ทางแบม ยกที่ 5 เอ็ดเวิร์ดยังทำได้ดีมาก ยิงหมัดเจาะการ์ดแบมไปได้ จนทางเทรนเนอร์แบมโรเบิร์ตกาเซีย ทนดูไม่ได้ตะโกนให้แบมโต้ตอบบ้าง ยกที่ 6 ทั้งคู่พยายามชกกันอย่างดุเดือด แต่เป็นทางเอ็ดเวิร์ดที่บอบช้ำกว่าแบม ยกที่ 7 เอ็ดเวิร์ดแตกที่ใต้ตาซ้ายและด้านในของตาขวากรรมการผู้ตัดสินเองให้แพทย์สนามขึ้นมาดู แต่ก็สามารถชกต่อได้ เข้ายกที่ 8 และ 9 นั้น แบมโจมตีเข้าอย่างหนักใส่ทางเอ็ดเวิร์ดที่สูญเสียความคล่องตัวไป หมัดซ้ายอันทรงพลังของแบมก็ได้ส่งเอ็ดเวิร์ดลงไปกองได้ในช่วงท้ายของยกที่ 9 แต่ละครั้งก็ช่วยไว้ทัน พอเริ่มเข้ายกที่ 10 ทางทีมงานของเอ็ดเวิร์ดก็ขอยอมแพ้ไปทำให้แบม เจสซี่ โรดริเกซเอาชนะ TKO ซันนี่ เอ็ดเวิร์ดในยกที่ 10 ทำให้แบมคว้าเข็มขัดรุ่นฟลายเวทของ IBF มาครองอีกเส้น และแบมก็เป็นแชมป์โลกในรุ่นฟลายเวทของ WBO และ IBF นั่นเอง